ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ทุเรียนอายุ2 ปีนะครับผม2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับผม ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ หน้าฝนครับเข้าหน้าฝนก็ต้อง ทำโคนให้โล่งเตียนนะครับทำโคนให้โล่งนะครับ มันตัดไม่ไหวก็ต้อง ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ส่วนยาฆ่าหญ้านะครับผม มันก็จะมีหลายตัวนะครับ จะเป็นชีวภาพก็มีนะครับ เป็นเคมีก็มีนะครับ ก็ใช้ได้หมด นะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ยาฆ่าหญ้านะครับเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ทุเรียนสวนปอปั้นชาแนลนะครับผม วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ ต้นนี้ก็2 ปีกับอีก3 เดือนนะครับ ยังไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมขออภัยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูครับผม สวนก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ หน้าฝน ตัดไม่ไหวครับผมต้องใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ปรับปรุงดินที่หลังนะครับ ก็หาพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอินทรีย์วัตถุมาใส่นะครับ เพื่อปรับสภาพดินนะครับ ผมได้ใช้ กลูโฟซิเนตนะครับ ยาฆ่าหญ้านะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับ ก็ผสมตามฉลาก ข้าง แกลลอนเขาเลยนะครับ ผสมตามฉลากเขาเลยนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร เท่าไหร่ก็อ่านดูนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเนาะ เอามาเป็นแนวทางให้ มือใหม่ได้ มีความรู้นะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ครับผม ต้นนี้ก็อายุ2 ปีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ หน้าฝนก็จะ ต้องระวังนะครับจะต้องระวังเชื้อรานะครับ ก็หมั่นเดินตรวจสภาพดูสภาพนะครับ ดูสภาพใบดูสภาพดินนะครับ ถ้าความชื้นมันเยอะก็หาที่ทำที่ระบายน้ำนะครับ ความชื้นเยอะ เชื้อราจะเข้านะครับ อันตรายนะครับสำหรับหน้าฝน นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ก็ มีสูตร 25.77 นะครับ 25.77 สลับกับสูตรเสมอนะครับ สูตร 16 16 16 นะครับ สลับกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ต้นนี้อายุ1ปีนะครับนี่ ต้นนี้อายุ1ปีนะครับ ใบกับเพิ่งพีสลัดนะครับ ใบเพิ่งพีสลัดแต่ยอดสวยงามมากนะครับผม นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สวนผมก็ปลูกหลายชุดนะครับ เพิ่งปลูกก็มี1ปีก็มี2ปีก็มีนะครับ ก็เอามาแบ่งปันแนวทางนะครับ สำหรับ สมาชิก คนที่อยากปลูกทุเรียนมือใหม่ๆนะครับเนาะ เอามาแบ่งปันกันครับ ก็รดน้ำ 15-20 นาทีนะครับ สำหรับผมรดวันเว้นวันนะครับ ดูที่ความชื้นของดินเป็นหลักนะครับ ต้องดูที่ความชื้นของดินนะครับผม จะให้ชื้นมากนะครับ ถ้าชื้นมากอันตรายนะครับผม เสี่ยงที่จะรากเน่านะครับ ถ้าความชื้นเยอะนะครับ ตัวนี้แตกยอดสวยงามนะครับ ตัวนี้อายุ2ปีนะครับ ก็ซื้อมาปลูกทีละ5ต้น10ต้นนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นเล็กๆก็มีครับ รุ่น อายุ รุ่นเล็กๆก็มีนะครับ ครับผม นี่ครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับผมสวัสดีครับ